สวัสดีครับ ผมมาร์ท DT Computer วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว Transcend DP 100 นะครับ หลังจากที่ผมเคยแนะนำตัว Transcend DP 200 ไปแล้วนะครับอ๋อ มันจะเรียกว่า drivepro นะ แต่ผมจะเรียกว่า DP สั้นๆ นะครับ ก็คือจะได้เข้าใจกัน ซึ่ง drivepro 100 เนี่ย ก็จะเป็นตัวเครื่องบันทึกวิดีโอที่ติดในรถยนต์นะครับ ก็จะราคาเนี่ยจะย่อมกว่าตัว drivepro 200 เนี่ยนิดนึงนะครับ โดยที่มันจะมีฟังก์ชันบางอย่างที่ แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่ง หลักๆแล้วเนี่ยมันก็จะคือจะเป็นเรื่องของ Wi-Fi นะครับ drivepro 100 จะไม่มี นะครับ drivepro 200 จะมี Wi-Fi แล้วก็เรื่องมุมองศาในการรับภาพนะครับ คือตัวเลนส์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรับภาพได้ที่ ในนี้เนี่ยมันไม่ได้เขียนเนาะแต่ว่ามันองศาการรับภาพเนี่ยอยู่ที่ 120 องศานะครับ ซึ่ง drivepro 200 จะรับได้ที่ 160 องศานะครับ แล้วก็ตัวชิ้นเลนส์เนี่ยตัวเนี้ยจะเป็น 6 element นะครับ ก็คือเหมือนนึกถึงเหมือนเลนส์กล้องนะ มันจะมีเลนส์ย่อยๆหลายอัน ตัวนี้ใช้เลนส์6ตัวนะครับ ซึ่ง ทำให้การรับภาพเนี่ยคมนะภาพค่อนข้างใสนะครับ แล้วก็F เนี่ย 1.8 นะครับ แล้วก็มี G sensor นะครับ ก็เวลาที่มีรถชนหรือเกิดอุบัติเหตุเนี่ย หรือมีการกระแทกเนี่ย มันจะทำให้ตัวกล้องเนี่ยล็อกไฟล์วิดีโอที่บันทึกณเวลานั้นได้นะครับ แล้วก็ต่อนั้นเนี่ยตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ให้ขนาดเล็กๆให้นะ คือไว้เป็น backup สำหรับว่าเอ้ยสมมติ เครื่องดับหรือแบตมันหมด หรือมีอุบัติเหตุทำให้ปลั๊กมันดึงออกมาเนี่ยมันก็ยังบันทึกอยู่นะครับ ซึ่ง drivepro 200 เนี่ยจะไม่มีตรงนี้นะครับ โอเค มาแกะกล่องเลยแล้วกัน ฟุบ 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 อ่ะจริงๆฉีกเลยก็ได้เราใช้มีดตัดก็ได้ นะครับ ฉีกเลยแล้วกัน นะครับ ก็กล่องก็จะเหมือนกับ drivepro ที่แกะให้ดูตอนในตอนก่อนนะครับ drivepro 200 นะครับ ก็กล่องเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ งานทำมาก็ คุณภาพ Transcend นะครับ ไม่เหมือนพวกกล้องจีน งานจะค่อนข้างดีนะครับ กล่องแพ็กเกจอะไรเงี้ยมาโอเคเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นสเปคทั่วไปนะ ตัวนี้จะแถมตัวจุ๊บที่เป็นสุญญากาศมาให้นะครับ โอเค ผมแกะออกมา ค่อนข้างแน่นหนา แล้วก็ Transcend ก็จะแถม memory ให้ 16 กิกนะครับ มา ก็จะมีตัวกล้องนะครับ แล้วก็สาย กล้องเดี๋ยวผมไว้แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นสายพ่วงแบตเตอรี่ นะครับ รถยนต์ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบจุดบุหรี่ นะครับ ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ มีจุ๊บมาให้ จุ๊บที่เป็นสุญญากาศนะครับเดี๋ยวผมแกะมาให้ดู นี่ก็เป็นคู่มือ มองเห็นไหม เป็นคู่มือนะครับ วิธีการใช้งานต่างๆ ก็เขียนละเอียดดีนะแต่คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยอ่านกัน นะครับจริงๆแล้วผมชอบเล่นมุกว่าเฮ้ยคน คู่มือไม่อ่านเนี่ยจริงๆอยากให้อ่านนะครับที่บอกว่าไม่อ่านนี่คือเป็นเรื่องประชดจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อของไม่ว่าจะเป็นของ IT หรืออะไรเนี่ยคู่มือเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยที่ควรจะอ่านก่อนใช้งานนะครับบางคนเนี่ยมีจะมาถามนู่นถามนี่นะครับซึ่ง ผมยินดีจะตอบคำถามให้นะแต่หลายคนถามเนี่ยทุกอย่างมีอยู่ในคู่มือแล้วแบบมึงไม่อ่านบ้างวะ อยากให้อ่านบ้างนะครับจะได้แบบว่า เราไม่ต้องถามใครเลยเราช่วยตัวเองได้หมดเลยต้องหัดช่วยตัวเองบ้างนะครับให้คนอื่นช่วยบ่อยๆก็ไม่ไหวเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น Transcend เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ Apple Solution นะครับซึ่งร้านก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับใครจะอัปเกรดอะไรเกี่ยวกับ Apple นะครับติดต่อ dtcomp ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นพวก Flash Drive ของ Transcend นะครับ หลายคนอาจไม่รู้ Transcend ทำ Solid State Hard Drive ด้วยนะครับหรือที่เราเรียกว่า SSD นะครับ โบรชัวร์ให้เยอะมาก อันนี้เป็นเรื่องของการประกันนะครับประกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอะได้ใจมากเลยเพราะว่าผมเคยซื้อกล้องบันทึกรถเนี่ยครับเขาเรียกสั้นว่ากล้องติดรถแล้วกันนะของจีนนะมาแล้วแบบโอ้โหใช้แป๊บเดียวพังอะคือแบบไม่ไหวอะแล้วแบบเวลาจะเคลมอย่างเงี้ยเขาแบบโอ้ยผมขายคุณถูกแล้วคุณ จะเอาอะไรมากมายกับประกันอะไรเงี้ยก็แบบเสียตังค์ฟรีอ่ะ1,000 กว่าบาทแต่ Transcend นะครับประกันให้2 ปีแล้วก็เสียเปลี่ยนตัวใหม่เลยฉะนั้นเนี่ย สบายใจกว่ากันเยอะครับ โอเค อันนี้อะไร อันนี้เป็นการเตือนบอกว่าบางรถบางคันนะครับมันจะจ่ายไฟผ่านช่องจุดบุหรี่เนี่ยตลอดเวลาแม้ว่าเราจะปิดเครื่องถอดกุญแจก็เถอะซึ่งการเปิดกล้องทิ้งไว้แบบต่อเนื่องอย่างเนี้ยอาจจะทำให้เครื่องปิดเครื่องไม่ปิดเลยเนี่ยมันก็ทำให้มันเสียหายไวขึ้นเลยนะก็คือต้องเช็คตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่า ก็รถของใครนะครับแบบว่าถอดกุญแจแล้วไฟยังจ่ายที่จุดบุหรี่เนี่ยก็อย่าลืมดึงปลั๊กออกนะครับก็ให้มันได้พักบ้างในเวลาที่มันไม่ได้ใช้งานนะครับ โอเค มาดูกันต่ออันนี้เป็นจุ๊บสุญญากาศนะครับผมตัดเลยแล้วกัน จุดสุญญากาศเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะมี เป็นเวลาก่อนใช้อ่ะเขาจะมีติดพลาสติกไว้นะครับก็เดี๋ยวใช้ก็แกะออกแล้วก็ตรงนี้เนี่ย มันจะเวลาเราใช้เนี่ยเราจะดึงปุ๊บอย่างนี้ก่อนแล้วก็แปะกับกระจกนะครับพอแปะนั่นแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้ล็อกอีกทีนึงมันจะดูดเพิ่มแรงดูดให้แน่นกว่าเดิมปุ๊บอย่างเงี้ยมันก็จะฟึบนั่นเลยนะครับเป็นอย่างนี้ส่วนตัวนี้เนี่ย มันก็จะล็อก นะครับ เราสามารถคลายออกได้ คลายเข้าได้ล็อกก็คือเวลาเราต้องการปรับมุมนะครับผมคลายตรงนี้ก่อนนะ คลายตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะเป็นเหมือนลูกบอล นะครับสามารถทำให้เราขยับซ้ายขวาได้บ้างนะครับมันไม่ถึงกับอิสระมากแต่ก็ทำให้เราปรับมุมได้นะครับแล้วก็เราจะล็อกตัวนี้แล้วตัวนี้เนี่ยเราคลายออกเยอะหน่อยจะทำให้เราปรับมุมองศาก้มเงยได้ นะครับ แล้วก็ล็อกฟืด กึ๊บ มันก็จะ แน่นเลย นะครับ แน่นเลย นะครับวิธีการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ก็เหมือนว่าตรงเนี้ยเราไปจุ๊บกับ อย่างที่บอกเอาไปจุ๊บกับกระจกรถยนต์นะครับ ฟึบมาแล้วก็ drive ด้านบนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่ ผมแกะเลยแล้วกัน แกะเลยแล้วกัน ครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราเอา ที่ยึดนะครับมาจุ๊บนะครับมันก็ดังกึ๊บนี่ก็ติดละนะครับติดละแล้วก็ จุ๊บอย่างนี้เลย เราปรับตรงนี้ก่อนเพื่อปรับขึ้นลงซ้ายขวานะครับแล้วก็ยึดตรงนี้ขันเพื่อให้แน่น ฟุบ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมแกะออกก่อนวิธีแกะออกก็กดตรงนี้ แล้วเลื่อนออกมาไหมครับใช้ง่ายมากเลยแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูฟังก์ชันของตัว Transcend นะครับโอเค step แรกเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะมาดูกัน